ครับก็จะขอสาธิตนะครับการใช้งานเครื่องปั๊มนมนะครับ Medela รุ่น Freestyle นะครับ เครื่องนี้ก็คุณภาพดีนะครับได้รับความนิยมสูงสุดณปัจจุบันนะครับ เมื่อเราแกะกล่องมาก็จะเจออุปกรณ์ดังต่อไปนี้คือตัวเครื่องปั๊มสายชาร์จ กรวย ขวดนม ชุดปั๊มสองชุดนะครับแล้วก็สายปั๊มนมนะครับ อันดับแรกเลยก็คือตัวปั๊มนมนะครับ เราจัดการเอาแบตเตอรี่มาใส่เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ เราต้องชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ก่อนนะครับอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมงในการชาร์จแบตเตอรี่ครั้งแรกนะครับ เสียบทิ้งไว้เลย สิบสอง ชั่วโมงเพื่อให้แบตเตอรี่เต็มนะครับ หลังจากเราเสียบชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มแล้วนะครับมีข้อแนะนำนิดนึงสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็คือ อย่าดึงแบตเตอรี่ออกจากเครื่องนะครับ เพราะว่าเมื่อเราดึงออกแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเรารีเซ็ตเครื่องนะครับ หน้าจอเนี่ยจะขึ้นคำว่า บี เอ ที กระพริบกระพริบและตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเหมือนกับว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ ก็คือจะไม่สามารถใช้งานได้ถ้าไม่เสียบปลั๊กนะครับพอดึงปลั๊กออกปุ๊บ ก็จะคือจะดับไปเลยนะครับ วิธีการแก้ก็คือให้เราเสียบ สายชาร์จนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับ สิบสอง ชั่วโมง แล้วเครื่องจะกลับสู่สภาวะปกติก็คือใช้งานได้ปกติสามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ ช่วงที่เสียบ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยก็คือสามารถ เสียบปลั๊กและปั๊มนมไปด้วยก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่อย่าอย่าดึงอย่าดึงตรงนี้ออกนะครับให้เสียบให้เสียบกับปลั๊กไฟไว้ตลอดเวลานะครับ สิบสอง ชั่วโมง แล้วเครื่องก็จะกลับมาสู่ สภาพปกตินะครับ อุปกรณ์สำคัญต่อไปก็คือตัวปั๊มนมนะครับ หนึ่งข้างจะมีอุปกรณ์อยู่ด้วยกันสาม สามชิ้นก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวยางนะครับแล้วก็เป็นฝาครอบนะครับ ให้เราหยิบตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็หยิบยางขึ้นมาสังเกตว่า หน้าตาของยางจะไม่เหมือนกันนะครับจะมีด้านหนึ่งจะมียื่นๆออกมาแบบนี้นะครับ เวลาเราจะใส่ให้เราเอาด้านที่มันยื่นๆอย่างเงี้ยนะครับไว้ข้างล่างอย่างนี้ยัดเข้าไป นะครับ แล้วก็ ปิดฝาฝาจะมีสลักอยู่สาม สามมุมนะครับก็ค่อยๆเอาสลักเนี่ย กด เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งเหมือนกันหยิบยางมาก็เอาด้านที่ ยื่นๆนี้นะครับ ยัดลงไปตรงนี้ นะครับ แล้วก็หยิบฝาครอบมาสลักสามด้านค่อยๆใส่ทีละด้านนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาขวดมาประกอบกับขวดได้เลย นะครับ แล้วก็ เอากรวยนะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้ ก็จะได้แล้วนะครับ ขวดนมพร้อมกรวยและตัวปั๊มนะครับ ก็เอาสายสายปั๊มนมมาสังเกตว่าสายปั๊มนมจะมี สองด้านด้านสั้นสองอันนะครับแล้วก็ด้านยาวอันหนึ่ง ด้านยาวเราต่อเข้ากับตัวปั๊มนะครับ ด้านสั้นก็ต่อเข้ากับ ขวดนะครับ ข้างละอัน เสร็จแล้วนะครับได้แล้ว แล้วก็เอาด้านกรวยเนี่ยนะครับไป ต่อเข้ากับเต้านมได้เลยนะครับ พอเราต่อกับเราประกบเต้านมมาแล้วปุ๊บ เราก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่อง อันนี้คือปุ่ม power นะครับกด power ไปปุ๊บ จะสังเกตเห็นรูปหยดน้ำนะครับ พอขึ้นด้านซ้ายแบบนี้ นี่คือหมายถึงว่าเครื่องกำลังทำงานในโหมดของการกระตุ้นน้ำนม นะครับจะเป็นการกระตุ้นให้ให้น้ำนมเนี่ยออกมาก่อน สักระยะหนึ่งนะครับ เราสามารถเพิ่มหรือลดความแรงได้โดยกดที่เครื่องหมายบวกลบนะครับ กดลบก็จะลงความแรงก็จะลดลงนะครับกดบวกความแรงก็จะเพิ่มขึ้น นะครับเอาสักเบอร์ห้าก็ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งน่าจะสักประมาณ อ่า หนึ่งนาทีไม่ประมาณสองนาทีนะครับ เครื่องจะสลับโหมดไปหา อีกด้านหนึ่งคือด้านของ อ่าด้านการปั๊มนม โดยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ย น้ำนมเริ่มไหลดีแล้วนะครับ เรากดตรงนี้ได้เลยกดซ้ำไปปุ๊บ นะฮะ สัญลักษณ์หยดน้ำเมื่อกี้จะย้ายมาเป็นขีดๆด้านขวามือแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเริ่มทำงานแล้ว เริ่มทำงานในฟังก์ชันของการปั๊มนมแล้วนะครับ สังเกตนะครับก็คือ จะมีจังหวะการดูดเหมือนกับ ปากของเด็กทารกนะครับดูดจากนมดูดจากเต้านมคุณแม่นะครับเป็นการเลียนแบบการดูดของทารกนะครับเป็นดูดเป็นจังหวะนะครับ เหมือนกันสามารถ เพิ่ม หรือลดความแรงได้เหมือนกันด้วยด้วยปุ่มบวกลบนี้นะครับ สักเบอร์ห้าเบอร์หกก็ได้นะครับก็ ส่วนใหญ่จะปั๊มกันอยู่ที่ประมาณอ่ายี่สิบนาทีนะครับก็แล้วแต่ คุณแม่ท่านไหนนมน้ำนมมากหรือน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณยี่สิบนาทีจนอ่าเกลี้ยงเกลี้ยงเต้าครับนมเต้านมหายแข็งนะครับ ก็เต้านมนิ่มเป็นปกติจนแล้วน้ำนมไม่มีไหลแล้วก็ สามารถกดหยุดได้เลย นะครับกดหยุดได้เลย ก็ นี่คือเสร็จการปั๊มนมนะครับ ก็เราก็สามารถเอาน้ำนมที่ได้เทใส่ถุงแช่ตู้เย็น หรือจะ เทใส่ขวดนมให้ลูกดูดได้เลยนะครับ ก็ ต่อไปก็จะแนะนำการล้างทำความสะอาดนะครับ อุปกรณ์อ่าเราก็เสร็จแล้วเราก็ถอดออกมา ตัวนี้นะครับเรา สามารถถอดออกไปล้างพร้อมกับขวดนมได้เลยด้วยน้ำยาล้างขวดนมปกตินะครับ แต่ตัวนี้สำคัญหน่อยก็คือ ไม่อยากให้ล้างทั้งชุดแบบนี้นะครับอยากให้แยกส่วนแล้วก็ไปล้างนะครับการถอดก็คือง่ายๆถอด สามอันนี้นะครับออกมา ถอดยางออกมานะครับ กรวดออก นะครับ นี้ออกมา แล้วก็เอายางออกมานะครับ นี่เราสามารถเอาไปล้างเอาแปรงล้างขวดนมอะไรถูได้หมดนะครับน้ำยาล้างขวดนมทั่วๆไปนะครับ เมื่อล้างเสร็จแล้ว ก็เป็นขั้นตอนของการอบฆ่าเชื้อ ก็อยากจะให้ใส่ไปพร้อมกับการนึ่งขวดนมเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราไปดูวิดีโอ ตาม YouTube นะครับที่ฝรั่งเขาอัดลง YouTube ไว้สังเกตว่าเขาชอบไปต้มต้มในน้ำนะฮะ ซึ่งผมคิดว่ามันความร้อนมันสูงเกินไปนะครับ ขวดนมเขาส่วนใหญ่จะเหลืองเลยนะเพราะว่าผมคิดว่ามันความร้อนมันเยอะเกินไปอะนะครับ ก็แนะนำให้นึ่งกับที่นึ่งขวดนมเลยนะครับ เพื่อยืดยืดอายุการใช้งานของพวกยางพวกนี้นะครับก็จะได้ใช้นานๆนะครับพอที่เราใส่หม้อต้มเนี่ยมันลงไปอยู่ก้นหม้อมันก็จะได้รับความร้อนที่ก้นหม้อสูงนะบางทีก็อาจจะละลายได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็นึ่งเอาดีกว่านะครับ นึ่งเสร็จแล้วก็ถ้าถ้าเครื่องนึ่งขวดนมของคุณแม่นะครับ อ่าไม่มีระบบพวก อบแห้งนะฮะ ก็อยากให้เอาอ่าผ้าสะอาดเช็ดให้แห้งนะครับ เช็ดให้แห้งแล้วค่อยประกอบประกอบเข้าไปนะครับ เช็ดให้แห้งแล้วก็ประกอบประกอบก็เหมือนเดิมครับสลักสามด้าน อ่าเอาด้านยื่นๆลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็สลัก สามด้าน ครับ สาเหตุที่อยากจะให้ให้ถอดออกมาล้างครับเพราะว่าไม่อยากให้มีน้ำค้างในนี้นะครับถ้าเราล้างทั้งชุดนี้บางที อาจน้ำอาจจะเข้ามาค้างแล้วเวลาเรา เวลาเราปั๊มเนี่ยเมื่อเราเอาสายต่อไปปุ๊บนะ ต่อกับปั๊ม เวลาปั๊มดูด ดูดก็จะดูดนมจากเต้าแล้วก็ลงตรงนี้นะครับ และถ้าเรามีน้ำค้างอยู่ในสายเนี่ยมันก็อาจจะไหลเข้าไปในตัวปั๊มอาจจะทำให้มอเตอร์เสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องแห้งสะอาดเอ้ยแห้งสนิทนะครับ โอเค ส่วนสายนี้นะครับ ไม่ต้องนานๆล้างล้างทีก็ได้ไม่ไม่ต้องล้างทุกครั้งนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าก็คือ จะไม่มีน้ำนมไหลมาเลยนะครับคือ จะมีแต่ลม จะมีแต่ลมเท่านั้นที่ผ่านสายเส้นนี้นะครับก็คือ นะฮะพอเครื่องทำงานปุ๊บ ลมก็จะดูดน้ำนมก็ไหลลงมานี่ไม่ไม่ได้ไหลลงมาตรงนี้นะครับก็คือจะไหลลงมานี่เลยจะไม่มีอะไรไหลลงมาตรงนี้เพราะฉะนั้นสายเส้นนี้จะไม่เปิดอะไรเลยนะครับไม่ต้องล้างก็ได้ครับ นานๆเอาไปล้างสักทีนึงแต่ก็ทำความสะอาดให้ดีนะครับเอาให้แห้ง นะครับเพื่อป้องกันน้ำเข้ามอเตอร์นะครับ และรุ่นนี้มีพิเศษอย่างนึงก็คือ เป็นปั๊มนมคู่ที่สามารถทำเป็นปั๊มนมเดี่ยวได้นะครับ ง่ายๆเลยคือเอาไส้เอาด้านยาวนะครับเสียบเข้านี่ปุ๊บ ด้านสั้นเสียบนี่นะครับ สายข้างหนึ่งเอามาวนเข้าตรงนี้ปุ๊บ อ่า ตอนนี้เราก็กลายเป็นเครื่องปั๊มนมเดี่ยวแล้วนะครับ เราสามารถปั๊มข้างเดียวก็ได้นะครับผมเผื่อคุณแม่นมนมคัดข้างเดียวอยากจะกระตุ้นข้างเดียวก็จัดการแบบนี้ได้เลยถ้าเราถ้าเราไม่วนแบบนี้ ลมก็จะ ผ่านตรงนี้ด้วยมันก็จะไม่มีความแรงนะครับถ้าเราวนมาตรงนี้ปุ๊บ ด้านนี้ก็จะแรงด้านเดียวแหละ เราก็สามารถปั๊มปั๊มเดี่ยวได้นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ